กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ ครับช่วงบ่ายๆของวันที่ 10 นะครับมื้อนี้เป็นวันที่ 10 แล้วนะครับ มาพบมาเจอกับแอดวิไล คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มาครับมื้อนี้มาซานะครับก็ต้องขอกราบอภัย FC นะครับเนื่องจากทางแอดวิไลครับไปติดงานขาวดำนะครับเพิ่งเสร็จกลับมานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลานะครับบ่าย3โมงกว่าๆนะครับ ครับบ่เป็นหยังนะครับคือสิบ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่ามาช้าดีกว่าไม่มานะครับ ครับคลิปนี้นะครับสิพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับมาติดตามกับตัวเลขแนวทาง เป็นชุดล่างครับของพ่อกล้วยนะครับ แล้วก็ชุดล่างของพ่อกล้วยนะครับเพึ่งปล่อยมาแล้วก็พ่อกล้วยบอกว่าสรุปมาให้เลยนะครับ สรุปมาให้เลยนะครับ ชุดล่างของพ่อกล้วยนะครับ ชุดเลขเกิดชุดบนปล่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ชุดเลขดับนะครับ ทั้งบนทั้งล่างกับปล่อยไปแล้วนะครับ แนวทางของพ่อกล้วยนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง นะครับเฮามาเบิ่งสุดสรุปล่างของพ่อกล้วยเลยครับส่งมาคลิปนี้เป็นคือสรุปให้พร้อมเลยนะครับ FC ชุดล่างนะครับของพ่อกล้วย เอาลืมบอก FC นะครับ ขอบอก FC ไว้ก็คือแนวทางของตัวเลขคุณพ่อเซียนเอเฮครับมือว่านนี้นะครับได้พ่อกล้วยได้โทรกลับมาหาแอดวิไลครับไปล่อพ่อ นะครับมือว่านนี้ถึงบ่าย2 โมงนะครับพ่อก็โทรกลับมาแล้วได้พูดได้คุยเข้าใจกันแล้ว เพราะว่าพ่อไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับอายุบ้านทัดไปก็คือเกิดพายุลมแห้ง พ่อบ่สามารถเดินทางลงมาได้นะครับก็ขอแจ้งให้ FC ได้ทราบกันนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนเอเฮ แต่ว่าได้โทรพูดคุยกับพ่อแล้วนะครับ นัดเวลากันแล้วก็คือ พรุ่งนี้นะครับวันที่ 11 นะครับตอนเช้านะครับแอดวิไลสิขึ้นไปหาคุณพ่อคุณพ่อก็นัดเวลาแล้วว่า4โมงเช้านะครับเดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ FC ที่รอคอยแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนเอเฮครับเดี๋ยวมื้ออื่นนะครับทางแอดวิไลไปติดตามมาให้นะครับ4โมงเช้านะครับคุณพ่อนัดเวลาแล้ว บ่เป็นหยังครับอุปสรรคมันเกิดขึ้นได้นะครับเมื่อวานนี้เกิดพายุลมแห้งนะครับพ่อบ่สามารถสิลงมาให้ท่านเวลาได้ตามนัดหมายนะครับ ขอแจ้งให้ FC ได้ทราบกันเอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับพูดคุยกันมานะครับแจ้งข่าวให้ FC ได้ทราบนะครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งกันเลยสรุปให้เลยนะครับ แนวทางของพ่อกล้วยนะครับ 16 เมษายน 2567 เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ ค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับรอสักครู่นะครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ส่งมาสรุปให้พร้อมทันทีนะครับพ่อกล้วยนะครับ แนวทางชุดล่างนะครับพ่อกล้วยว่าสรุปมาให้เลยนะครับ ย้ำว่าคลิปนี้เป็นคลิปล่างเด้อครับเพราะว่าชุดบน ชุดเลขเกิดปล่อยไปแล้วนะครับ พ่อกล้วยนะครับ16มาซาดีโกมานะครับ FC เพราะว่าทางแอด วิไลติดงานขาวดำนะครับ ครับบ่เป็นอย่างนะครับมาช้าดีกว่าไม่มานะครับ สรุปล่างนะครับ สรุปล่างนะครับพ่อกล้วยสรุปให้เลยนะครับ สรุปล่าง เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ FC คุณพ่อคุณแม่ นะครับ ติดตามกันไปนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับเพราะว่าย่างเขาวันที่10กันแล้ว ก็ถือว่าจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ จากสำนักต่างๆนะครับพ่อกล้วยสรุปล่างนะครับมาเบิ่งน้ำกันตัวเลขแนวทางครับวันนี้ พ่อกล้วยวิ่งไปที่มาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ วิ่ง เลขวิ่งพ่อกล้วยงวดนี้สำหรับล่างนะครับ วิ่งไปที่3กับ6โอ้3มาแห้งนะครับงวดนี้ถือว่า3มาแห้งอีหลี เอาวันที่16เมษายนครับสิเป็นมือตัดสิน สิแห้งสมสาสมลือบอนะครับสำหรับ3นะครับ ติดแถบทุกสำนักนะครับสำหรับเลข3งวดนี้ สูตรคำนวณครับบ่ว่ากัน มีชนกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่านักคำนวณ กะทุกสำนักใส่ตัวเลขแนวทางเดียวกันนะครับก็คือใส่เลข0ถึง9แค่นั้นครับมาคำนวณ ที่ชนกันแน่มันบ่เรื่อง เป็นเรื่องผิดแปลกนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเข้ามาเบิ่งกัน วิ่ง3กับ6เข้ามาเบิ่งหลัก10ล่าง มาเบิ่งหลัก10ล่างก่อน10ล่างนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับจากเซียนจากสำนักต่างๆนะครับ FC เพิ่นนำเสนอมาแบบใด เพิ่นให้มาแบบใดแอดวิไลสินำเสนอแบบนั้นนะครับ แอดวิไลไม่ปรุงแต่งตัวเลขแนวทาง นะครับเราต้องเคารพเกียรติซึ่งกันและกัน เพิ่นให้มาแบบใด ทางแอดวิไลนำเสนอแบบนั้นครับ10ล่างนะครับก็คือ3 5 6เอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยครับ3 5 6นี่คือ10ล่างนะครับ ต่อไป หน่วยล่างครับ หน่วยล่าง หน่วยล่างก็คือ 046 คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ 0 4 6 นี่คือหน่วยล่างนะครับ จับคู่นะครับ จับคู่ จับคู่ พ่อกล้วยจับคู่มาให้แล้วนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้นิดนึง อย่าง FC คุณพ่อคุณแม่บ่เห็นตัวเลขชัดเจนนะครับ จับคู่นะครับพ่อกล้วยจับมาให้แค่3คู่แค่นั้นนะครับ คู่แรกครับ 30 คู่ที่2ครับ 60 คู่สุดท้ายครับคือ 6 3เอา เรียบร้อยครับทางแอดวิไลเขียนตัวเลขแนวทางครับ เขียนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เอาฟังแอดวิไลนะครับสิทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับ พ่อกล้วยครับ16 เมษายน 2567ย้ำว่าสรุปให้เลยนะครับเป็นชุดล่างนะครับสรุปล่างเลยนะครับ เลขวิ่งครับพ่อกล้วยวิ่งไปที่3กับ6นะครับเลขวิ่งวิ่ง3กับ6พ่อกล้วยเด่นให้ตัวใดนะครับเลขวิ่ง พ่อกล้วยเด่นไปที่3เลขวิ่งเด่นไปที่3 6เป็นตัวรองนะครับ6เป็นตัวรอง ต่อมามาดูหลัก10นะครับ10ล่างนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เอา จับคู่เอาเองก็ได้นะครับ FC เพราะว่ามีหลัก10หลักหน่วยแล้ว บ่มักที่พ่อกล้วยจับมาให้เฮาจับเองก็ได้นะครับเพราะว่ายืนหลัก10หลักหน่วยให้แล้ว เฮาสามารถจับเลขใส่กันเอาได้10ล่างคือนะครับ356 356นี่คือ หลัก10นะครับ ต่อมาครับคือหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างนี่คือ046ครับ046 FC มาเบิ่งชุด2ตัว ชุด2ตัวมีครับ30 60 63 ครับ มี 3 คู่แขนๆเลย FC เพิ่นสิถามว่า 3 คู่นี่พ่อกล้วยเน้นให้บ่แอดวิไลเพิ่นสิว่านะครับ แค่แนวทาง 3 คู่นะครับแค่ 3 คู่ แต่พ่อกล้วยยังมีเน้นให้อีก 2 คู่นะครับ เน้นให้ 2 คู่เข้ามาเบิ่งว่าคู่ใดนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลวงกลมให้เบิ่งเลยพ่อกล้วยครับวงกลมไปที่ติด 3 ครับหนีบ่พ้นติด 3 เพราะว่าเลขวิ่งพ่อกล้วยเด่นไปที่ 3 นะครับพ่อกล้วยเด่นตัวนี้ครับ FC 30 ครับคู่แรกคือ 30 นะครับFC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น ฟังแอดวิไลบอกให้ชัดเจน คู่ที่ 2 ครับ คู่ที่ 2 ติดตัวร่องนะก็คือวิ่ง 3 เด่น 3 รอง 6นี่ครับเด่นอีกคู่ที่ 2 ก็คือ 60 แล้วพ่อกล้วยบอกว่า 63 นี่บ่ได้ถิ่มนะครับ 63 นี่บ่ได้ถิ่ม คือระวัง ตัวระวังคือ 63 นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ แล้วพ่อกล้วยยังบอกฝากบอก FC มาอีกนะครับว่าฝากบอกว่าถ้าไม่ชอบที่พ่อกล้วยจับคู่ให้3คู่นี่ให้ FC จับคู่เอาเองได้ระหว่าง 10 กับหน่วย คือหลัก 10 นะครับก็คือ 356 นี่คือหลัก 10 หลักหน่วยคือ 046บ่มักที่พ่อกล้วยจับคู่ออกมาให้นี่3คู่นะครับ FC สามารถจับใส่กันได้นะครับเนี่ยมี 03 04 05 06 ก็ว่าไปนะครับ 05 06 433ก็ว่าไปครับ 45 46 ก็ว่าไปนะครับจับเอาได้พ่อกล้วยบอกว่าจับเอาได้บ่มักที่พ่อกล้วยจับออกมาให้แต่ว่าสูตรแนวทางมันต้องมีการฟันธงพ่อกล้วยบอกมาแบบนั้นก็คือฟันธงมาแค่3คู่นี่นะครับคือ 30 60 63 แค่นั้นเน้นให้2คู่ก็คือ 3060 นะครับ ตัว 63 นั้นเป็นตัวระวังมักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับฝากตอนกันบ่มักปล่อยผ่านทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางครับสุดท้ายนี้จากลากันไปให้ FC ทางช่องครับสุกๆมันๆลำรวยครับตัวเลขแนวทางสุดสรุปล่างของพ่อกล้วย 16 เมษายน 2567 ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ